สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนี้ก็เวลา เที่ยงครึ่งครับ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ขึ้นสวน สายหน่อยครับ เพราะตอนเช้าไปมีธุระที่ เอ่อ บ้าน เอ่อร้านค้าของข้างนอก ครับ วันนี้ผมขึ้นมาก็เห็น สะท้อนครับต้น ลูกสะท้อนหล่นเต็มเลย พันธุ์ปุยพับปุยฝ้ายนะครับ รสชาติก็โอเค แต่ก็ไม่ได้มี เอ่อจะเอาไปขายครับไม่ไม่ไม่มีเวลา แล้วก็ไม่มีคนขายด้วยครับ ลูกผมก็ไปทำงานหมดหมดแล้ว แม่บ้านก็ไปทำงานนะครับ มีผมมีคนเดียว คนที่จะขายครับ ก็เลยปล่อยให้มันหล่นทิ้ง บอกญาติๆเลยครับ คนกรีดยางด้วย ถ้าผ่านมาก็แวะเข้ามาเลย ผมที่สอยก็เอาไว้บนต้น แต่ไม่รู้ว่า เขาแวะมาเอาหรือเปล่านะ ส่วนมากก็ไม่ค่อยมานะ ชาวบ้านเขาแถวนี้เขาไม่ค่อย อันนั้นเท่าไหร่ ทรัพย์สินผมเก็บไว้ที่ กระต๊อบหลายๆอย่างที่เป็นมีค่าก็ไม่หายนะครับ สามปีที่ผม ออกจากงานมาอยู่บ้านเนี่ยไม่มีไม่หายทุกอย่างทิ้งเอาไว้หลายอย่างครับ ที่มีค่าก็อย่างครบหมดเลย เพราะว่าคิดว่าแถวนี้มัน ก็มีอนมีคนที่จะว่ามีรายได้ทุกวันนะครับ เพราะว่าเป็นสวนยางก็มีคนละ ยี่สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ไร่อยู่ รายได้นะครับ เดือนละสองครั้งนะ วันนี้ก็ เป็นวันที่เขาเป็นวันที่พ่อค้าเขานัด รับซื้อยางกันครับ ก็เห็นขนส่งวิ่งไปตลอดเลย ประมาณ ยี่สิบสามสิบ เที่ยวครับเขาขนขนอยู่ในเส้นนี้ปลูกยางพาราเยอะ มันเขาหุบเขาอยู่ข้างในครับ ออกมา อันนี้จะเป็น อ่านี่แป๊บเดียวก็จะถึงร้านค้าไปถึงถนนใหญ่ครับ ออกไปนิดเดียว ประมาณ ร้อยกว่าเมตรครับ ก็ถึงทางถนนดำถนนใหญ่ ครับ ส่วนข้างในหุบเขานี่ก็ ปลูกกันเต็ม หุบเขานี่ปลูกยางทั้งนั้น เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ปลูกอย่างอื่นก็เปอร์เซ็นต์เดียวครับ มันสำปะหลัง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยางพาราทั้งนั้น รายได้ก็ถือว่าเป็นปี ปีที่ปีทองของชาวสวนยางนะ หลังจากที่เราได้รัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง ก่อนก็สิบเจ็ด สิบห้าบาท ผมก็บอกคนงานหยุดกรีดเลย ช่วงนั้น ปัจจุบันนี้ก็ยั้งยั้งอยู่ประมาณสามสิบนะครับ สามสิบแปด ก็ก็ก็ยังได้ครับ เดือนเมษา เอ่อแล้งที่ผ่านมา รายได้ก็โอเค แต่มาช่วงนี้ก็ว่าภาษีของทรัมป์นะครับ เออของสหรัฐไม่รู้จะเป็นยังไงก็ เสียวๆตกใจอยู่ ก็รอลุ้นว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> ผมก็ปลูกไว้ก็ ผม โอ้ถือว่า โอเคนะครับ นี่ครับผมก็เลยปลูกเพิ่มไปสามสิบกว่าไร่นะ ครับ ปลูกปลูกเพิ่มเลยก็ปีนี้ก็ปีทองปลูกแล้วก็ แทบจะว่าไม่ตายนะครับ ฝนลากยาวมาตั้งแต่เดือนพฤษภาก็ดีใจ สองปีที่แล้วที่ผมปลูกเพิ่มมาก็มีตายนะครับยี่สิบสามสิบต้นเลยนะครับ เพราะฝนมันทิ้งช่วงเดือนมิถุนาประมาณนี้ปีนี้ไม่ทิ้งช่วงเลยยาวตั้งแต่เดือนพฤษภา ยางก็เลย ติดทุกต้นไม่ตายเลย ก็เลยว่าเป็นปีทอง ของการปลูก ต้นไม้ ปลูกต้นผลไม้ปลูกยางพาราครับ ก็ขอผมก็ว่าถ้าใครมีที่มีทางอยู่บนหลังเขาที่สามารถปลูกยางพาราได้ ผมอยากแนะนำว่าให้ปลูกเลยนะครับก็เสียสละแค่เจ็ดปีก็กรีดได้แล้ว ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้เป็นยี่สิบสามสิบปี อย่างปัจจุบันนะครับรายได้ ผมได้รับเดือนละสองครั้งนะครับ เออ ถ้ามียี่สิบ อ่าไร่ขึ้นไปเนี่ย ผมว่ามัน เยอะกว่าเงินเดือนของข้าราชการ ที่บรรจุ ใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าใหม่ๆแหละครับพูดง่ายๆว่า เป็น เป็นหลายหมื่นครับรายได้ถ้ายี่สิบ ไร่ขึ้นไปนะ ดูสิครับ นี่คือของจริงครับ ราคาประมาณนี้สามสิบนี่โอ้อยู่ได้เลย ถ้า ขึ้นกว่าสามสิบก็ยิ่งสบายใหญ่ ก็ขอแนะนำว่าปลูก ปลูกยางพยาพาราเลยครับภาคอีสานเนี่ยผมเคย เอ่อ ปลูกมันสำปะหลังก็ได้เป็นปีละครั้งเดียวเอง แล้วก็ลำบากครับมาปลูกยางพารานี่ทุกวันนี้ได้ สองครั้งเดือนละสองครั้งครับสบายสบายเลย โอ้ถ้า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 ผม ได้กรีด ครบทุก อ่าไร่ที่ผมมีโอ้รายได้ผมว่านะ เป็นเป็นหลักหลักแสนนะครับต่อเดือนนะ แต่นี้ก็ จะยังเป็นหลักหมื่น อยู่นะครับก็โอเคเลย ก็ก็ฝากไว้นะครับเกษตรกรภาคอีสาน ถ้ามีที่บนมีที่มีทาง ก็ปลูกเลยครับยางพารา คิดว่าไปถูกทางแล้วครับ ปัจจุบันชาวบ้านก็ happy นะครับ ขายยางพารา มีรายได้ประจำทุกเดือน ครับ ไม่ไม่ใช่ราชการแต่มีเงินเดือน ได้ทุกเดือนครับเดือนสองครั้งนะครับ ถ้ากรีดเองก็โอ้ยิ่ง ได้เยอะเลยผมผมไม่ได้กรีดเองผมให้ ญาติพี่น้องค่อยๆคนงานกรีด ก็ยังโอเคครับ ยางพาราปลูกง่าย ไม่ยุ่งยากอะไรเท่าไหร่ การรักษาก็ไม่เท่าไหร่ครับ ขอได้ว่าเรามีที่ครับก็ขอฝากไว้ครับ ปลูกเลยครับยางพารา ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูสวนยางพาราที่ผมปลูกใหม่อยู่อยู่ข้างใน ข้างในเข้าไปดูนิดหนึ่ง เพราะว่ามัน มันหญ้าครับช่วงนี้ฝนตกชุกมาก็หญ้าเนี่ยผมก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่จ้างคนฉีดฉีดยาฆ่าหญ้าครับ มันต้อง ใช้ยาฆ่าหญ้าแล้วถ้างั้นก็เอาไม่ไม่ไหวแล้วเอาไม่ไหว เพราะว่าเขาเรียกหญ้าคอมมิวนิสต์ครับมันกำลังจัด จัดเป็นดอกครับเป็นดอกปล่อยให้เป็นดอกไม่ได้ครับมันมันฆ่ายาก แล้วก็มันจะเป็น พันธุ์ ปลูกเกิดในปีต่อไปเราต้อง ฆ่าหญ้าก่อนที่มันจะเป็นดอก ครับ ปีต่อไปมันถึงจะไม่มีก็ เกิดขึ้นอีกครับก็จะการรักษาก็จะง่าย ขึ้นไปอีกครับ ยางพาราก็รักษาแค่ปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามแค่นั้นนะครับตรงนั้นก็สบายสบายเลย เพราะว่ายางพาราโตขึ้นเร็วครับขึ้นเร็ว ครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูสวนยางข้างในสักหน่อย ครับสวัสดีครับ